โรนัลโดเปิด ไอ ดี โรนัลดินโญ่ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับอเลสซานโดเนสตาดีด้านะครับผมซึ่งก็ได้เนสตากับดีด้ามาใน ไอ ดี ไก่เนมาได้เวลาของ ไอ ดี ไก่เมสซี่หรือไม่นะครับวัดกันแล้วกันนะครับฟิลิปลามฟาบิโอคันนาวาโลปีเตอร์ชไมเคิลครับกับทองที่สั่งสมมาหลายเดือนของไก่เมสซี่นะครับปาฏิหาริย์มาหรือเปล่าครับเก้าร้อยแรกลุย
I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับหลังจากที่นั่งคิดนั่งไต่ตรองมาสองวันนะครับหลังจากที่แพ็ควันจันทร์มาเนาะ Epic National Guardians นะครับแล้วก็ลองเล่นเอาลองรีวิวครบแล้วทั้งสามคนนะครับฟาบิโอคันนาวาโลฟิลิปลามนะครับแล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับแพ็คนี้นะฮะก็คิดอยู่คุ้นคิดอยู่ว่าเอ้ยสำหรับ ไอ ดี ไก่ที่ผมมีอยู่ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยและทองแต่ละบาทแทบขาดใจที่ได้มาเนี่ยกว่าจะได้มาคือต้องไปเล่นแบบสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่เคยเติมเลยสักบาทเพราะฉะนั้นมันต้องคิดดูดีๆนะครับว่าความเสี่ยงที่เราจะลองวัดดูเนี่ยมันคุ้มค่ากับสิ่งที่จะได้มาหรือเปล่านะครับสมมุติว่าโอเคถ้าเกิดไม่ได้อะไรเลยก็ถือว่าเกลือไปนะครับยอมรับชะตากรรมไปแต่ถ้าเกิดได้มาเนี่ยมันเป็นตัวที่จะเอามาเติมเต็มทีมเราได้ดีหรือไม่นะครับบวกกับประสบการณ์ในการเปิด ไอ ดี ไก่มาถ้าเอาเฉพาะในภาค สองพันยี่สิบห้า นะครับผมก็เปิดเริ่มต้นเลยคือแพ็คโรนัลดินโญ่นะครับที่มาตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับผมวันศุกร์ใช่ไหมโรนัลดินโญ่อันนั้นใช้เป็น ไอ ดี ไก่โรนัลโดเปิดสุ่มไปนะครับผลปรากฏว่าหมดไปน่าจะประมาณ สามพัน ทองนะครับผมจาก ไอ ดี แบบสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทองกว่าจะเก็บได้ขนาดนั้นนี่คือใช้เยอะใช้เวลานานพอสมควรนะครับโรนัลโดเปิด ไอ ดี โรนัลดินโญ่ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับเป็นความชอกช้ำช้ำใจเหลือเกินนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับเมื่อไม่นานนี้นะฮะก็เปิดตามล่าอเลสซานโดเนสตาดีด้านะครับผมซึ่งก็ได้เนสตากับดีด้ามาใน ไอ ดี ไก่เนมาซึ่งโอ้โหอันนั้นคือดีใจสุดๆนะครับเพราะว่าเรากว่าจะเก็บทองได้ใช่ปะมาถึงวันนี้ครับได้เวลาของ ไอ ดี ไก่เมสซี่หรือไม่นะครับถ้าดูจากทีมที่ผมมีตอนนี้เนี่ยจริงๆผมต้องการกองหน้านะครับผมก็พวกรูมินิเก้ตอนนั้นยังไม่ได้อย่างโรนลโดกับเนมาเนี่ยผมก็มีลูมินิเก้อยู่แล้วถูกปะแต่เมสซี่เนี่ยยังไม่มีกองหน้าอาจจะเป็นเอ็มบัปเป้เป็นกริสมันแต่ก็ใช้แบบสลับหมุนเวียนกันไปมีมีตัวสำรองอย่างพวกฮาแลนด์นะครับร่างนี้นะครับก็โรนัลโดร่างนี้เนี่ยก็ อาจจะยังพูดได้ไม่เต็มปากว่าจะเป็นตัวหลักไปได้ยาวๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวการ์ดสอง boost มันก็จะมาเรื่อยๆตอนแรกผมคิดว่าผมจะรอกองหน้านะครับไม่ใครก็คนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเอโต้ก็ได้อาจจะเป็นลูมินิเก้ก็ได้นะครับแต่คิดว่ากองหลังก็สำคัญนะครับโดยเฉพาะ แพ็คนี้นะครับมันยี้ยวนใจเหลือเกินและประตูก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ผมยังไม่มีเหมือนกันนะครับที่ค่าพลังตันหนึ่งร้อยบวกนะครับก็ เพราะฉะนั้นนะครับตัดสินใจแล้วว่ารอบนี้นะครับผม ไอ ดี ไก่เมสซี่ได้เวลาออกโรงแล้วครับถึงแม้จะมีทองไม่เยอะนะครับแต่ทองที่กว่าจะได้มานี้เนี่ยโอ้โหลำบากลำบนเหลือเกินนะครับผมเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังมีในกล่องจดหมายอีกนิดหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกดรับดูตอนนี้มี สองพันห้าร้อย ใช่ไหมกดรับอีกนิดนึงนะครับปุ๊บ สองพันเก้าร้อย ถ้านับครั้งละ เก้าร้อย เก้าหนึ่ง เก้าเก้าสอง สิบแปด เก้าสาม ยี่สิบเจ็ด เราจะเปิดได้สามครั้งนะครับเปิดสิบได้สามครั้งแต่จริงๆผมตั้งใจไว้แค่สองครั้งนะครับเดี๋ยวดูว่าความตั้งใจของผมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง <laughs> หรือเปล่านะครับแต่ตั้งใจไว้แค่สองครั้งนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวกำลังใจจะหมดด้วยผมจะบอกว่า ไอ ดี ไก่เบคแฮมผมอ่ะ ผมเปิดแบบนี้แต่ไม่ได้อัดคลิปนะเปิดไปปุ๊บเนี่ยพอทองมันเหลือน้อยแล้วกำลังใจมันจะลดน้อยลงไปจริงๆนะถ้าทองมันลดแบบต่ำกว่า หนึ่งพัน ทองนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเริ่มเก็บใหม่แล้วอีกหรือเราต้องแบบพยายามเก็บใหม่แล้วกว่าจะได้อีกเนี่ยมันก็ท้อเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดทองมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจจะเปิดแค่สองครั้งนะครับผมดาวดึงจะมาหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยววัดกันแล้วกันนะครับกับสองครั้งนะครับ ฟิลิปลามฟาบิโอคันนาวาโลปีเตอร์ชไมเคิลครับกับทองที่สั่งสมมาหลายเดือนของไก่เมสซี่นะครับผมเนมาสมหวังไปแล้วโรนัลโดล้มเหลวไปแล้วนะครับเมสซี่จะเป็นยังไงครับขอเปิดสักสองครั้งจะตั้งใจเรียนนะครับผมขอสักตัวหนึ่งเถอะแค่หนึ่งตัวผมก็ดีใจแล้วนะครับผมเก้าร้อยทองที่สั่งสมมาที่ทรงคุณค่ากว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นปาฏิหาริย์มาหรือเปล่าครับเก้าร้อยแรกลุย มาเลยเปล่าทีแรกเฮ้ย ลุงมีลุงมีลุงแบบนี้ได้ได้ใช่ไหมหนึ่งตัวได้ใช่ไหมหนึ่งตัวสีทองไหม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 เฮ้ยสีทองเสื้อขาวเสื้อขาวใครเอ่ยใครเอ่ยฟิลิปลาม เอาว่าเมสซี่ก็มาเว้ย เฮ้ย โอ้โหใจตุ้มๆต่อมๆเมสซี่ดวงก็ดีกับเขาเหมือนกันนะไฟเฮ้ย เอ้ย ว้าว ว้าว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 ทีเดียวแตกว่าโอ้ยเหลือทองละสองพัน ถามว่าพอหรือเปล่าพอสิครับไปต่อทำไม จากประสบการณ์ตรงแล้วนะครับถ้าตัวแรกแตกไวนะครับผมตัวต่อไปโคตรลำบากนะครับผมโคตรเกลือเพราะฉะนั้นจากสถิติที่ผ่านมานะครับเราควรต้องหยุดอย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะว่าอีกสองตัวที่เหลือเอาไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอแพ็คหน้าก็ได้นะครับผมเป็นตัวที่มี skill พิเศษในแพ็คด้วยนะครับผมแล้วเป็นตัวอรรถประโยชน์สาธารณประโยชน์นะครับเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งกลางรับนะครับโอ้โห ย โอ้ยน้ำตาจูไหลว่ะเอาจริงเอาจริงนะครับก็เอายืนตรงไหนดีวะเดี๋ยวก่อนนะหยุดก่อนนะครับขอหยุดเปิดก่อนนะครับผมเออเออดีใจว่ะ <laughs> ดีใจจริงเพราะว่าทองฟรีนะเว้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ว่าเออเติมแล้วก็เราก็ผิดหวังโอเคเติมมันก็เติมนะแต่ว่าทองฟรีเนี่ยคือมันอาศัยความลำบากลำบนก็จะได้มาใช่ป่ะเอออืมผมก็ชั่งใจอยู่ว่าผมจะยืนตรงไหนเพราะว่าผมมีคาร์ลอสคาฟูอยู่แล้วถ้าเกิดได้ลามมาแต่ไม่เป็นไรนะครับผมคิดว่าอาจจะต้องแทนคาโนกรูไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองจับฟิลิปลามนะครับมาอัพยืนกองกลางดูนะนะครับได้ไหมเนาะเดี๋ยวตัวสำรองอาจจะต้องเอาออกบ้างนะครับฟันเดอร์ฟาสเหรอเอานี่ละกันนะครับผมโอดิกาดออกไปนะครับถ้ายืนตรงนี้แล้วถ้าเกิดเราอัพเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ ได้ไหมเนาะ ซี เอ็ม เอฟ ได้เหมือนกันนะครับ ซี เอ็ม เอฟ อัพได้เหมือนกันนะครับอืมผมคิดว่าเหมาะหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่นไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบ็กเหมาะอยู่แล้วนะครับมันซ้ายขวาได้หมดอาจจะเป็นตัว spare เวลาแบบแบ็กตัวอื่นไม่ฟิตหรือยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวเราเพิ่มตำแหน่งให้เป็น ซี เอ็ม เอฟ ไปก่อนดีกว่านะครับหรือจะขยับขึ้นสูงเป็น แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะแต่ว่าอยากได้ ซี เอ็ม เอฟ มากกว่าถ้าเล่นแผนที่ผมเล่นตอนนี้นะครับผมไปขอดู ซี เอ็ม เอฟ หน่อยครับ อันนี้ไม่ได้ครับผมต้องเป็น ซี เอ็ม เอฟ ครับ ฮึบไม่ได้อีกว่ะเฮ้ยมันเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ ไปแต่ว่าเราต้องการเราต้องการ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมกดอีกทีนึง โอ้โหเป็น ดี เอ็ม เอฟ ครับอีกทีนึง โอ้โหเป็นซ้ายเป็นขวาเฉยเลยอะ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เฉยเลยอะครับเออแต่ไม่เอาทับทับดีกว่าครับทับดีกว่าทับดีกว่าเอา แอล เอ็ม เอฟ ออกนะครับ ปุ๊บ ซี เอ็ม เอฟ หน่อยดิเพื่อนเอ๋ย เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงนะสำหรับ ซี เอ็ม เอฟ นะครับเดี๋ยวมาบอกอีกทีใน อี พี ต่อๆไปนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมขอทดสอบก่อนแล้วกันนะครับอุ้ยมันไม่ออกว่ะไปออกเซนเตอร์เฉยเลยเซนเตอร์ก็เปิดได้นะครับแต่ไม่เหมาะไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับอ้าวได้สักทีนึงเฮ้ยอ่าละครับ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมแล้วจะอัพแบบไหนดีนะ ซี เอ็ม เอฟ นะครับเดี๋ยวผมขอลอง auto ก่อนนะครับปุ๊บ โอเค ปั๊บเข้าไปถ้า auto มันจะหนึ่งร้อยสี่นะครับยังไม่หนึ่งร้อยห้านะฮะเดี๋ยวขอปรับหน่อยนะครับผมปุ๊บเราจะอัพเน้นเกมรับเหมือนกับที่ผมรีวิวไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวขอคิดดูแป๊บหนึ่งนะผมอ่านคอมเมนต์ที่ลงคลิปรีวิวฟิลิปลามไปก็มีหลายท่านที่อัพแบบนู้นแบบนี้ที่มาแนะนำนะครับขอบคุณมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมคิดว่าประเด็นมันอยู่ที่ booster เม็ดที่สองนะครับว่าเราจะเปิดได้ลงตัวตามที่เราอยากจะอัพหรือเปล่าเนี่ยไม่งั้นมันจะไม่สวยหนึ่งร้อยห้าไง <laughs> เราต้องการหนึ่งร้อยห้าถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตสุ่ม booster ก่อนนะครับอันนี้เนี่ยคืออัพตามคุณคุณบอลเนาะคุณบอลนะครับขอบคุณมากนะครับแต่ว่ามันจะได้หนึ่งร้อยสี่อยู่นะครับเราอาจจะต้องใช้ booster agility แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูว่า booster ที่เราได้เม็ดที่สองเนี่ยมันจะไปติดอะไรนะครับแล้วเราก็อัพตาม booster เม็ดที่สองดีกว่าผมมีอยู่ตั้งสิบชิ้นนะครับยังไม่เคยใช้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือไม่ใช่ว่าจะใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับก็ลองดูสักหน่อยนึงนะครับผมอ่ะลองดูฮะไปครับขอ agility นะครับถ้า agility จะตรงตัวเลยนะครับ Striker Instinct มันเป็นของกองหน้าอยู่แล้วนะครับเฮ้ยมันได้หนึ่งร้อยห้าเหมือนกันว่ะเฮ้ย Striker Instinct ได้ ร้อยห้า เหมือนกันสำหรับการอัพแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูค่าพลังข้างในก่อนนะเผื่อบางคนชอบนะครับคือเกมรับก็ยังดีอยู่นะครับ low pass lofted pass อาจจะไม่ได้เน้นมากก็เป็น เก้าสิบ สีฟ้าอยู่นะครับแต่ได้ลูกโค้งเนี่ย เก้าสิบ อันนี้อาจจะเหมาะสำหรับเอาไปเล่นริมเส้นนะครับเอาไว้วิ่งไปเปิดนะครับในขณะที่เกมรับก็ยังดีอยู่ก็อาจจะอัพเป็นสายแบ็กอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้นะครับผมและ speed ได้ เก้าสิบสาม speed ต้น เก้าสิบห้า ความอึดยังได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ Striker Instinct แบบนี้แต่ประเด็นคือตอนนี้ผมอยากจะลองเล่น ซี เอ็ม เอฟ หรือ ดี เอ็ม เอฟ ดูนะครับไม่รู้ว่าแบบไหนจะเหมาะอืมลังเลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยว่าจะยังไงดีผมว่าถ้ายืน ซี เอ็ม เอฟ แบบนี้อาจจะต้องเน้น dribbling หน่อยนะครับจังหวะการเลี้ยงบอลเพิ่ม dribbling เพิ่มขึ้นมาหน่อยดีไหมเนาะเดี๋ยวลองดูอีกแป๊บหนึ่งนะเอ๊ะผมคิดไปคิดมาผมว่ามันจะเสียของหรือเปล่าวะลืมลืมนึกถึง skill Edge Crossing ไปถ้าเกิดเอามายืนตรงกลางเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเอามายืนตรงกลางปุ๊บเนี่ย skill Edge Crossing เหมือนฟรีเลยนะคือเหมือนไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องกลับไปยืนแบ็กกว่าน่าจะเหมาะกว่านะครับถูกไหมเออเอากลับไปยืนแบ็กแต่ว่าลองอัพแบบนี้ดูนะครับเพราะว่าอัพแบบนี้ดีมันก็ อ่าความเร็วอาจจะตกลงนิดนึงไหมแต่ว่าก็ได้ลูกโค้งเลิกลูกอะไรมาเพิ่มเติมขึ้นหน่อยนะครับเกมรับก็ยังทรงดีอยู่นะครับความอึดอาจจะลดลง speed อาจจะลดลงนะครับอืมเหมาะหรือเปล่าเนาะลองเล่นดูสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับไม่ได้เสียหายอะไรเนาะคือนักเตะที่มันสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับเราอาจจะต้องลองขยับไปมาว่าแบบไหนมันเข้ากับทีมของเรานะครับใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตในคลิป อี พี ต่อไปสำหรับ ไอ ดี ไก่เมสซี่นะครับว่าผมจับตรงไหนดีนะฮะเนี่ยแหละครับโจทย์ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมได้นักเตะใหม่เข้าไปเนี่ยก็ต้องไปคิดนะครับว่าเออเล่นตรงไหนดีเหมาะสมกับทีมของเรามากที่สุดนะครับเพราะบางคนอาจจะมีแบ็กตัวอื่นที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมก็เสียดายเหมือนกันว่าคาฟูสาได้มานะครับแต่แบ็กก็มีเบนไว้ด้วยนะที่มี edge crossing อ่ะหรือจะเอาแบบนี้ไหมนะครับยืนซ้ายนะครับเบนไว้ยืนขวาอย่างนี้ไหมเน้น edge crossing ไปเลยเอ้ยก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะฮะเออเออเออลองเล่นแบบนี้ไปก่อนเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลองใส่ skill ให้แกหน่อยนะครับผม skill ของฟิลิปลามที่มีอยู่ตอนนี้ติดตัวเนี่ยก็จะเป็น skill พวก skill pass skill ยิงหมดเลยนะครับไม่มี skill ครองบอลเลี้ยงบอลไม่มีdouble ทง double touch sole control อะไรไม่มีเลยนะครับผม skill เกมรับก็ยังขาดอยู่นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นตัวร่างทรงผมไม่แน่ใจว่ามีตัวร่างทรงที่มี skill double touch หรือ skill sole control อยู่แล้วหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ double touch มีแล้วก็ดีเลยไม่มีว่ะไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะต้องสุ่ม skill หน่อยนะครับผมขี้เกียจไปเปิดร่างทรงและสุ่มตรงๆเลยดีกว่านะลองดูครับมีอยู่ห้าสิบชิ้นเท่านั้นเองนะครับดูดูเหมือนเยอะนะครับแต่ใช้แป๊บเดียวหมดนะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยไปครับปุ๊บ Through passing ซ้ำนะครับปุ๊บ Heel trick อ่ะเก็บไว้ครับปั๊บ อืม skill สับ ไม่เอา ซ้ำไปเลย สไลด์ โอเค skill เกมรับเพิ่มมาหนึ่งปึ๊บ โอ skill สับอีกแล้ว ผมจะเว้นไว้หนึ่งช่องแล้วกัน เอาไว้ถ้าเกิดยังไม่ได้ double touch จริง ๆ นะครับผมปึ๊บ super sub เอามาเพื่ออะไรปึ๊บ aerial ก็ได้นะ dipping shot ไม่เอา skill ยิงเยอะแล้ว เป็นแบ็กโนเว้ย one touch pass ซ้ำครับ อือหือปั๊บ chop turn มันก็ดีแหละ แต่ไม่ดีเอาดีกว่า outside curler มีอยู่แล้วครับ ปั๊บ knuckle shot ไม่เอา double touch หน่อยว่า โอ้โหสิบกว่าชิ้นแล้วครับซัมโบโลไม่เอา ชิปไม่เอา ชิปจริง ๆ ชิปจริง ๆ ตอนนี้ super sub ไม่เอา โอ้อะไรวะเนี่ย rotated pass เออ เก็บไว้ก็ดีไหมวะ ก็ดีนะ อ่ะเปิดอีกช่องหนึ่งแล้วก็เว้นไว้อีกช่องหนึ่งเผื่อไม่ได้ double touch นะครับผม ปั๊บเข้าไป pinpoint มีอยู่แล้ว ขอ double touch หน่อย ปั่นไม่เอา ขอ double touch หน่อย สับไม่เอา double touch หน่อยเว้ย track back ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าไม่เอาฮึบ โอ้โห นี่บอกแล้วว่า ห้าสิบ ชิ้นนะแป๊บเดียว โอ้โห Sole Control ครับทุกคน เอาละได้ Sole Control มาแล้วนะครับผม heel trick เอาออกดีไหมเนาะเราไม่ควรกดแถวที่ ห้า โดยการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีตัวร่างทรงมาเราจะเอามายัดใส่ไม่ได้นะครับ เอาไงดีวะ เพราะฉะนั้นผมขอเวลาแป๊บหนึ่งผมขอเอา ยี่สิบแปด ชิ้นนะครับผมไปใส่ตัวร่างทรงหน่อยนะครับว่าจะได้ double touch หรือเปล่าครับ ขอเวลาสักครู่ครับ ทุกคนครับสรุปแล้วยัง <laughs> เปิด skill double touch ให้กับตัวร่างทรงไม่ได้นะครับผมเนี่ยเมื่อกี้ไปทำมาเพียบเลยนะฮะไม่ได้นะครับยังไม่ได้ double touch เลยนะครับผมแล้วผมก็ลืมคิดไปอย่างหนึ่งอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญนะครับ ก็คือควรจะต้องมีไว้นะครับ man marking ฮะ man marking ยังไม่มีนะครับสำหรับแบ็คที่อาจจะไม่ค่อยประกบตัวปีกนะครับผมเออถึงแม้จะเป็นแบ็คสายบุกก็ตามนะครับ ลืมเลยนะครับ แล้วก็พวก blocker สละอะไรพวกนี้ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องเอาออกหน่อยนะครับ ผมคิดว่าผมจะเอา heel trick ออกนะครับ แล้วผมเหลือขยัก item skill ไว้ เก้า ชิ้นนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับ อย่างไรก็ตามไอ้แถวสุดท้ายผมก็ยังเก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยน heel trick ตรงนี้เนี่ยจะเป็น double touch หรือ man marking หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูครับไปเรื่อยๆซัมโบโลอีก เก้า ชิ้นเนี่ยเอาให้หมดเลยปึ๊บกับตันซี่มีอยู่แล้วปั๊บเข้าไป cut behind and turn ไม่เอาปั๊บเข้าไป Marseille turn ก็น่าสนใจว่ะโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ปีกขนาดนั้น no look pass อือหือเหลือ สี่ ชิ้นเท่านั้นครับ long range โอ้ยน่าเก็บเหมือนกันนะครับลาโบน่าโอ้โห น่าจะยัดได้สัก สิบ skill นะครับ โอมง heading แล้วก็ Aerial Superiority ก็น่าสนใจเหมือนกัน มันมีบางจังหวะที่อาจจะต้องหุบเข้าไปช่วยเซนเตอร์ในการเคลียร์บอลนะครับผม โอ้แต่ heading ไม่ต้องหรอกนะครับ อีกทีหนึ่งสุดท้าย โอ้ heading ผมว่าอีกยาวไกลสำหรับ skill นี่คือเป็นอะไร ที่ยากพอๆกับการสุ่มเลยนะครับผมดูดิ ห้าสิบ ชิ้นแป๊บเดียวหมดเลยนะฮะ ยังขาด skill ที่สำคัญอย่าง double touch นะครับผม man marking aerial superiority โอ้อยากได้ สาม skill นี้มาใส่ด้วยครับทำยังไงได้ล่ะครับ ผมว่างไว้แค่ หนึ่ง ช่องนะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะต้องว่างช่องสุดท้ายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดเก็บไอเทมเพิ่ม skill เพิ่มเติมก็ไปสุ่ม heading ให้ได้ aerial superiority นะครับผม man marking หรือว่า double touch อย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับ แล้วที่เหลือค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าจะให้สวยจริงๆ คงต้องใช้เวลานะครับ โอเคครับ ก็ skill เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนการใช้หรือการอัพเนี่ย ก็ผมแนะนำแนวทางการอัพไปในคลิปรีวิวเต็มๆไปแล้วนะครับ อันนั้นก็ไปอัพแบบนั้นก็ได้นะครับ หรือจะอัพแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คืออาจจะลด speed ลงหน่อยนึงนะครับ แต่ได้ลูกโค้งเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วน booster เม็ดที่สองอะผมว่ามันค่อนข้างหลากหลายนะครับ มันสามารถที่จะเลือกได้หลายแนวหลายแบบเหมือนกันนะครับ แต่ stat มันก็จะเพิ่มแค่อย่างละหนึ่งนะครับ ถ้ามันไปเพิ่มจุดที่มันไปทำให้ปลดล็อกค่าพลังนะครับที่เกิน เก้าสิบเก้า ไปเนี่ยอย่างเช่นพวก stamina อะไรพวกนี้เนี่ยนะมันจะช่วยได้ดีนะครับมันจะปลดล็อกได้ แต่ถ้ามันไปเพิ่มแค่หนึ่งแต้มพวกค่าพลังสีส้มสีเขียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เพิ่มอะไรที่เห็นผลมากนักนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆลองอัพเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับสำหรับฟิลิปลามนะครับผมโอเคครับก็เหลือทองไว้ลุ้นแพ็คหน้า สองพัน ทองนะครับผมยังมีทองไว้สุ่มกองหน้าที่รอคอยฮะอาจจะเป็นเอโต้ก็ได้ถูกป่ะเออถ้าเอโต้มาก็แจ่มเหมือนกันนะครับผมเอโต้รูมินิเก้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับไอดีไก่เมสซี่ฮะมีทองไว้ใช้อีก สองพัน เลยนะครับผมสุ่มได้อีก สองสาม ครั้งนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้เปิดก็ขอให้โชคดี แต่ถ้าเกิดใครมีทองจำกัดนะครับคุณอาจจะรออัปเดตพรุ่งนี้อีกทีนึงก็ได้ เพื่อหาสปรีเราจะได้รู้ว่าพรุ่งนี้มีแพ็ค Showtime ที่เราต้องการมาหรือเปล่าแล้วรวมถึงแพ็ควันจันทร์เราจะได้ทราบล่วงหน้าด้วยนะครับว่าเป็นแพ็คอะไร อย่างน้อยๆแพ็คนี้ก็อยู่ถึงวันจันทร์นะครับเราจะได้มีเวลาตัดสินใจสำหรับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับโอเคนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมซกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับอุ้ยส่งท้ายด้วยการเปิดการ์ดเขียวฮะยังไม่ได้เปิดนะครับขอลุ้นหน่อยการ์ดเขียวส่งท้ายครับไป ขอโคพาเมอร์ครับโคพาเมอร์ ได้ไหมเนาะ ฮึบโอ้โหทิมเบอร์โอเคครับทุกคนสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just